หมที่สิบหมงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะคุญญาทิการัสสะสพันตรายานิวาระนาสมัตถัสสะพระคัโตรหตัโตสัมมาสัมพุทธะทวติงสมหาปุริสะรัคณานุภาเวนะอาศิตยานุพยัญชนานุภานะ อตุตตะสตะมังครานุภาเวนะฉพันนรังศยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทศสารมิตานุภาเวนะทศอุปปารมิตานุภาเวนะทศปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสามาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระานุภาเวนะเยยยะนะธรรมานุภาเวนะจตุราศีติสหัส จะตุราศีติสหัสสะธรรมมัขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัังคิการมักคานุภาเวนะอัทธสมปฏิยานุภาเวนะฉลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะยานานุภาเวนะทัศภราญานานุภาเวนะสพัญยุตัยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกานุภาเวนะสภาพปริตานุภาเวนะรัตนตยสรนานุภาเวนะตุยหังสพโรคะโสกุปทวะทุกขโทมะ นสุปายาสาวิณสันตุสภะอันตรายาปิวิณสันตุสภะสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตตาตุยหังโหตุสตาวัตวสัชีวชีเวนะสัมังคิโกโหตุสภะทาอากาสปพภะตวานะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขาเทวตาสตาตุมหอนุรักษันตุ พระวัตุศัพ์พมังคลังละคันตุสัพพเทวตาัพรพุทธานุภาเวนะสัาสุตีพระวันตุเตพระวัตุศัพ์พมังคลังละคันตุสัพพเทวตาัพรธรรมานุภาเวนะสัาสุตีพระวันตุเตพระวัตุศัพท์พมังคลังละคันตุสัพพเทวตาัพพสัททานุภาเวนะสัาสุตีพระวันตุเตนักขัตยักขภูตานังปาปักขหานิวารนาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปเทวเวนักขัตยักข ภูตานังปาปคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนัตยักขะภูตานังปาปคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวบทที่16พัทเทกรัตคาถาอตีตังนานวาขเมยยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยธาตีตัมปะหินันตังอัอปปัปตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตะะัฐาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมเป็นปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้ บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปลุกรลงเถิดอัเชวะกิจ,จะมาตปังโกชัญญามาราังสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนยณนะมัจจุนาเพราะว่าเราผัดเพี้ยนเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริิมาตาปิงอโหรัตธรมตันทิตังตังเวพัทเถกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบ,บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบทที่17ภิบัจ็จอภินหกปัจเจกปัเจปเวกคณะปารทะชะราธรรมโมม,มิชรังนัติโตเรามมีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาทิธรรมโมมหิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะธรรมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสโกมหิกธรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกลยานังวาปาปังกวาตัสทายาโทปวิสามิเราจะทํากรรมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิเฮหิอภินหังปัจเจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน